ความขัดแย้ง อังกฤษ-สเปน ที่พากองเรืออาร์มาดาไปเสียท่า ณ ช่องแคบอังกฤษ ประมวลเหตุความขัดแย้ง อังกฤษ-สเปน สถานการณ์ที่พากองเรืออาร์มาดาอันยิ่งใหญ่ของสเปนไปเสียท่าพ่ายแพ้ยับเยินที่ช่องแคบอังกฤษ ในครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 16 ถือเป็นยุคทองของอังกฤษกับสเปน พวกเขาเป็นมหาอำนาจยุโรปที่มีความเจริญก้าวหน้าและมั่งคั่งกว่าประเทศอื่นๆ ทั้งสองชาติมีความแตกต่างกันมากในหลายๆ มิติทำให้เป็นศัตรูคู่แข่งสำคัญของกันแอและกันเสมอ ช่วงเวลาดังกล่าวผู้ปกครองอังกฤษคือสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 คริสต์ศักราช 1558 ถึง 1603 ประมุขผู้ประสบความสำเร็จในการปกครองและบริหารประเทศมากที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์อังกฤษ ส่วนผู้ปกครองสเปนคือพระเจ้าฟิลิปที่ 2 คริสต์ศักราช 1556 ถึง 1598 บุรุษผู้มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง และเคยเป็นพระราชาคู่ราชบัลลังก์สมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่ 1 คริสต์ศักราช 1553 ถึง 1558 แห่งอังกฤษผู้เป็นพระภคินีต่างพระราชชนนีของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 ทั้งสองพระองค์นับถือศาสนาคริสต์ต่างนิกาย สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 นับถือโปรเตสแตนต์ส่วนพระเจ้าฟิลิปที่ 2 เป็นคาทอลิกผู้เคร่งครัดความร้าวฉานระหว่างสองนิกายไม่เพียงความแตกต่างทางความคิดความศรัทธาเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยการเมืองระหว่างรัฐ เพราะทั้งสองพระองค์ถือเป็นผู้พิทักษ์ศาสนาในนิกายของตนด้วย เหตุการณ์สำคัญครั้งใหญ่ๆที่เป็นความขัดแย้งระหว่างอังกฤษสเปน คือการก่อกบฏของเนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์หรือฮอลันดาในเอกสารไทย ดินแดนใต้ปกครองของสเปนเมื่อชาวดัชในเนเธอร์แลนด์หันมานับถือโปรเตสแตนต์และเอาใจออกห่างราชสำนักสเปน พวกเขาก่อกบฏโดยมีอังกฤษให้ความช่วยเหลือ ด้านสเปนเองก็พยายามแทรกแซงการเมืองภายในอังกฤษ ด้วยการสนับสนุนสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่แห่งสกอตแลนด์ เชื้อสายราชวงศ์ทิวดอร์ผู้นับถือคาทอลิก ให้ชิงราชบัลลังก์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 รวมถึงเห็นดีเห็นงามกับความพยายามลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 โดยพวกคาทอลิกหัวรุนแรงด้วย ทั้งสองชาติยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันในโลกใหม่ หรือทวีปอเมริกาสุมความบาดหมางระหว่างกันเรื่อยมา จนเป็นเหตุให้ความขัดแย้งของทั้งสองชาติปะทุเป็นสงครามระหว่างกัน คริสต์ศักราช 1587 สมเด็จพระราชินีนาถแมรี่แห่งสกอตแลนด์ถูกสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 สำเร็จโทษเพราะผลพวงจากแผนลอบปลงพระชนม์บาบิงตัน Babington Plot ปีต่อมาสเปนเปิดสงครามโดยส่งกองเรืออาร์มาดาบุกเกาะอังกฤษ แต่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ยุทธนาวี อังกฤษ-สเปน คริสต์ศักราช 1588 ก่อนการอวสานของกองเรืออาร์มาดา Spanish Armada ทัพเรืออันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิสเปน พระเจ้าฟิลิปที่ 2 อยู่บนจุดสูงสุดทางพระราชอำนาจ พระองค์ปกครองทั้งสเปนโปรตุเกสจากการอ้างสิทธิเหนือราชบัลลังก์โปรตุเกสซึ่งว่างลงเพราะขาดรัชทายาทสายตรง ทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์ของคาบสมุทรไอบีเรีย รวมถึงจักรวรรดิทางทะเลดินแดนอาณานิคมของสองราชอาณาจักร ในขณะที่อังกฤษยังไม่เริ่มสำรวจทางทะเลหรือสร้างจักรวรรดิทางการค้าอย่างจริงจัง ความมั่งคั่งและแข็งแกร่งจึงยังตามหลังสเปนอยู่ก้าวใหญ่ๆ ช่วงเวลานั้นนอกจากอังกฤษจะให้การสนับสนุนกบฏในเนเธอร์แลนด์แล้ว สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 ยังยั่วยุสเปนโดยทรงส่งเสริมนักเดินเรือไปค้าขายกับดินแดนต้องห้ามในโลกใหม่ แม้สเปนไม่อนุญาตให้ชาติอื่นทำการค้าได้ และยังอนุญาตให้เรือเอกชนของอังกฤษปล้นและจมเรือสเปนในมหาสมุทรแอตแลนติก ไม่ต่างจากพฤติกรรมของโจรสลัดทั้งใช้ช่องแคบเส้นทางเดินเรือที่สเปนถือกรรมสิทธิ์อยู่ ล่วงล้ำเข้าไปในจักรวรรดิทางทะเลของสเปน สถานการณ์ดังกล่าวท้าทายอำนาจของสเปนและโปรตุเกสที่ผูกขาดการค้าทางทะเลมาอย่างยาวนาน จนเกิดแผนลอบปลงพระชนม์บาร์บิงตัน ตามด้วยการสำเร็จโทษสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่แห่งสกอตแลนด์ พระเจ้าฟิลิปที่ 2 จึงตัดสินใจส่งกองเรืออาร์มาดาไปพิชิตอังกฤษในปีคริสต์ศักราช 1588 กองเรืออาร์มาดาประกอบด้วยเรือรบราว 150 ลำ เป็นทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปขณะนั้น และมีชื่อเสียงเป็นที่ครั่นคร้ามไปทั่ว กำลังพลที่ส่งไปอังกฤษคราวนั้น ประกอบด้วยทหารเรือ 8,000 คน ทหารบก 18,000 คน และทหารสเปนจากเนเธอร์แลนด์อีก 25,000 คน มีดุกเมดินาซิโดเนีย มดีนาซิโดเนีย เป็นผู้บัญชาการ โดยออกจากท่าเรือกรุงลิสบอนในโปรตุเกสเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1588 ก่อนออกเดินทางมีการประกอบพิธีทางศาสนาแบบคาทอลิก ด้วยสรรพกำลังที่มีชาวสเปนและคนในอาณัติดูจะมั่นใจเต็มประดาว่าพวกเขาจะชนะในศึกนี้แน่ เมื่อกองเรืออาร์มาดาจอดทอดสมอบริเวณช่องแคบอังกฤษ เพื่อรอทัพของดุกแห่งปาร์มาที่จะมาสมทบ ปรากฏว่าเรืออังกฤษที่มีขนาดเล็กและปราดเปรียวกว่าสามารถดำเนินยุทธวิธีไล่ต้อน เพื่อขับกองเรืออาร์มาดาขึ้นเหนือให้พวกเขาโจมตีได้อย่างสะดวก ประกอบกับลมฟ้าอากาศอันแปรปรวนไม่เป็นใจต่อกองเรือขนาดใหญ่ ทำให้เรือรบลำโตและล้าสมัยของสเปนเสียแนวรบแบบกระจุยกระจายจนพ่ายแพ้ยับเยิน ทหารสเปนจำนวนมากบาดเจ็บล้มตายในยุทธนาวีครั้งนั้น เรือรบเสียหายเกินครึ่งที่เหลือสูญหายเพราะพายุและถูกทำลายระหว่างการสู้รบ ศักดิ์ศรีของจักรวรรดิสเปนที่ครองอำนาจทางทะเลมาอย่างยาวนานและความปรารถนาพิชิตอังกฤษ เปลี่ยนชาติโปรเตสแตนต์นี้เป็นคาทอลิกอีกครั้งของพระเจ้าฟิลิปที่ 2 มลายหายไปพร้อมซากเรือที่จมสู่ก้นสมุทร แต่ทั้งหมดนี้คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวอังกฤษ หลังจากนั้นพวกเขาได้เริ่มนโยบายสำรวจและบุกเบิกการค้าทางทะเลเพื่อแข่งขันกับสเปนอย่างจริงจัง จนสามารถผงาดเป็นมหาอำนาจในยุโรปที่ไม่มีใครทัดเทียมได้ และกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางทะเลในศตวรรษต่อมา แม้สเปนจะเสียท่าอย่างน่าอดสูที่ช่องแคบอังกฤษ แต่กองทัพเรือของพวกเขายังครองความเป็นมหาอำนาจทางทะเลอยู่อีกระยะหนึ่ง ก่อนจะถูกรัศมีของอังกฤษกลบในเวลาต่อมา